สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าตัวละครนักเรียนสาวราศีพฤษภนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ Final Look ของเรา นี่เป็นไงบ้าง สวยไหม ก็เดี๋ยวไปดูตอนแต่งตัวเสร็จแล้วกันเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย